ไม่งั้นจะหนึ่งถุงเท่านั้นนะคะหนึ่งถุงเท่านั้นถ้าใครมารับแทนเพื่อนให้เอาบัตรประชาชนของเพื่อนให้เอาบัตรประชาชนของเพื่อนบอกคนที่เอาถุงยังชีพ นะ ไป ได้แล้วรบกวนเอาถุงมาตั้งไว้ด้านหน้าด้วยนะที่สวยๆ ประชาธิปัตย์เนาะด้วยนะนิสิตนะคะก็โดยการประสานงานพรรคประชาธิปัตย์เนาะเลขาอบจชื่อคุณนิพัฒน์นะคะอุดมอักษรนะคะเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่นึกถึงอสม เอาถุงยางชีพอสมของเขตเทศบาลนคร พร้อมหรือยังเอ่ย ไม่เกินอยู่แล้ว
เอ่อ เอ่อวันนี้ก็ แปดสิบแปด ท่านก็ขอขอบคุณส่วนมากก็จะรู้จักกันนะ พี่นา พี่หนูนาพี่หลวยโอเค
เป็นตัวแทนเขตหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้ ฮะอสมจ๋า ปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเชิญอสมลุกขึ้นค่ะ อ่ะ ก็ในโอกาสนี้นะคะแทนคำขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราก็จะร้องเพลงมาร์ชอสมให้กับทางตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์โดยผ่านท่านเลขาอบจให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ
เรียนศรีนครท่านก็ได้ผลักงบประมาณมาทำสนามบาสนะครับ คนแรกนะครับคนแรกเลขาคนแรกที่เอางบประมาณมาลงที่หาดใหญ่ได้หลายเรื่องนะครับที่ท่านกำลังจะทำอยู่ เรื่องการเมืองตั้งไว้ก่อน เราจะไม่เป็นคนในจังหวัดสงขลา เป็นพี่น้องของเทศบาลนครหาดใหญ่ ว่าอสมทุกท่านก็ต้องทำกิจกรรมนะครับ เราจะเดินไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งให้ วันนี้ไม่เพื่อไม่ให้เสียเวลา
ดีใจนะครับที่ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้อง ชาวอสมนะครับ รู้สึกตื่นเต้นนะครับเมื่อกี้ที่ที่ประวันนะครับ คงบอกถึงความเข้มแข็งของอสมนะครับที่มารวมตัวกันได้ขนาดนี้นะครับผมก็ชื่นทั้งจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคนที่ไปลงทะเบียนนะครับเราจะให้สิทธิ์เขาเนี่ยแจ้งว่า ฉีดที่โรงพยาบาลไหนนะครับไม่ใช่ว่าอยู่สะบ้าย้อยเราจะให้ไปฉีดที่สนามตินเนี่ยท่านก็ลำบากบางท่านเป็นผู้สูงอายุนะครับเราก็จะเปิดเลยในช่องช่องหนึ่งถ้าคนที่ไปลงทะเบียนเนี่ยจะเห็นได้ว่าช่องนั้นจะบอกว่า ท่านอยู่สะบ้าย้อยท่านไปใกล้ที่สุดท่านไปอยู่ที่โรงพยาบาลไหนให้ท่านเลือกนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเราลงทั้งเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับแต่ตอนนี้เทศบาลนครหาดใหญ่เปิดไปแล้วนะครับผมแนะนำนะครับถ้าที่ไหนได้ท่านฉีดไปก่อน นะแล้วไม่ต้องเป็นห่วงอบจนะครับเดี๋ยวเหลือเราไปให้คนอื่นนะครับถือว่าพี่น้องในจังหวัดสงขลาเหมือนกันนะครับตรงนี้ต้องนิดนึงนะครับอาจจะอาทิตย์นี้เราทราบแน่นอนว่าได้ฉีดที่ไหน เมื่อไหร่นะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเจรจากับโรงพยาบาลเพื่อที่จะชำระเงินนะครับต้องต้องบอกนิดนึงว่ากับหาดใหญ่ไม่เหมือนกันหาดใหญ่เนี่ยที่เดียวจบติดต่อประสานงานที่เดียวจบจบก็คือจ่ายเงินฉีดเลยประกาศวันเลยแต่ของเรามีหลายที่นะครับก็สิบหกอำเภอคิดดูแล้วกันว่ามีกี่โรงพยาบาลนะครับขอบคุณมากนะครับ